แม่จ๋าก็อยากเลี้ยงนะคะ ชอบ น่ารัก แต่ยังไม่เคยเลี้ยง แต่อยากมี แต่ก็คิดว่าไม่เอามาเลี้ยงดีกว่า แต่ก็คือเห็นคนอื่นเขามีก็น่ารักดี เราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่มีเวลาแบบว่ายุ่งงานหรืออะไรนะคะ คือเราไม่มีเวลาสำหรับเขา คือถ้ามีเขาเราก็ต้องแบบว่าดูแลเขาดีๆ เนาะ แต่แม่จ๋าคิดว่าแม่จ๋าไม่มีเวลาให้เขามากกว่า ใช่ มีต้องใช้เวลาแล้วก็เอาใจใส่เขาเนาะ แต่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราก็เลยไม่เอาเขามาเลี้ยงดีกว่าเนาะ แต่เวลาเห็นของคนอื่นก็ชอบ น่ารัก ชอบเข้าไปหยอก เคยมี แต่ถามว่าไม่เคยเลี้ยง แต่คือจำได้นานๆ แล้ว อยู่ไทยตอนเด็กๆ ที่บ้านเคยมีอยู่ตัวหนึ่ง เป็นหมาจรจัด หมาพเนจร มาขออยู่ คือต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะพูดแบบนั่นนิดนึง เพราะมันเผ็ดมากตอนเนี้ย มันเผ็ดมากจริงๆ มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเป็นหมาพเนจรมาอยู่ด้วยตอนเด็กๆ จำได้ อยู่ได้สักพักหนึ่งแหละ แล้วเขาโดนรถชน พอเขามาอยู่กับเราเนาะ แล้วก็เลี้ยงเขา แล้วก็รักเขาเนาะ ก็อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งทั้งครอบครัวเลยเลี้ยงแล้วก็รักหมาตัวนี้ แล้วเขาโดนรถชน วันหนึ่งเขาโดนรถชนตาย โอ้ยเสียใจมาก เสียใจเหมือนคนคนหนึ่งตายเลยในความรู้สึกอะค่ะ หลังจากวันนั้นมารู้สึกว่าไม่อยากจะเอาอะไรมาเลี้ยงเลย เพราะว่าพอเราเลี้ยงเขาแล้วเรารักเขา พอถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วมันเสียใจ <laughs> มันเสียใจ รู้สึกว่าจะมีนั่นแหละ มีครั้งเดียวที่บ้านเคยเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่ง นานมาแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเอง แล้วเราเป็นคนไม่ค่อยขยันด้วยอีกอย่างอะ ถ้าเลี้ยงหมาเราต้อง คนเลี้ยงหมาต้องค่อนข้างจะขยันเนาะ ทำความสะอาดเขาด้วย ทำความสะอาดบ้านด้วย พาเขาออกไปดงไปเดินเนาะ พอเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนลูก เขาบอกว่ามันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งจำได้มา แต่ว่าจำได้ไม่หมด แล้วเขาจะบอกว่าคนสมัยนี้ เรียกหมาว่าลูก เรียกลูกว่าน้อง แล้วก็อะไรอะ เรียกแฟนว่าเขา <laughs> แล้วอะไรอีกก็ไม่รู้ แต่ก็ประมาณนี้ แต่ก็จริงๆนะขำดีนะ เรียกหมาว่าลูก เรียกลูกว่าน้อง ทุกวันนี้ นะคะ